มาทำงานใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออ
แต่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่อยากเสียเวลาคนสวนหรอก
โห ทำไมมันแพงงี้อะคะ
แล้วมีปัญหาอะไรอะ ไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อสิ
มันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยคะ
นี่เธอเป็นใครถึงกล้ามาสอนฉันเนี่ย ที่เนี่ยมันบริษัทฉันนะฉันจะทำอะไรก็ได้ ใครไม่พอใจจะซื้อเนี่ยก็ออกไป แต่จำไว้ด้วยว่า
สวัสดีค่ะผู้จัดการ ที่รับหนูเข้าทำงาน
ไม่เป็นไรนะ เรื่องเล็กน้อยนิดเดียวผมจัดการได้
ผู้จัดการเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ตอง นี่หนิงพนักงานใหม่
สวัสดีค่ะ
ตอง พี่ฝากสอนงานน้องด้วย
ได้ค่ะผู้จัดการ ไม่ต้องเก่งนะคะ สบายสบายค่ะ หนิง หนิง
ค่ะพี่
ทำงานเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เราจะทันเที่ยงไหมล่ะเนี่ย
ทันค่ะทันค่ะ
เฮ้ย
เอ้า ผู้จัดการไปไหนแล้วคะ
ผมจะไปทานข้าว ไปด้วยกันไหมล่ะครับ
ไปค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่ลานจอดรถนะครับ
นี่หนิง งานเธอยังไม่เสร็จเลยนะ เธอจะไปแล้วเหรอ
ฝากพี่หน่อยแล้วกัน
เด็กเวรนี่ มายังไม่ทันได้งานได้การอะไรเลย ไปซะแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ทำงานก็ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ช่วยงานเลยอ่ะ เหนื่อยนะ
นี่ลุง มาทำงานใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออ
แต่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่อยากเสียเวลาคนสวนหรอก
เนี่ยหนิงดูด้วยกันก็จำนะ อันเนี้ยลูกค้าคนเนี้ย ส่งตอนประมาณบ่ายนะ อันนี้ดูตรงเวลาตรงนี้นะว่าส่งตอนไหนอ่ะจะได้รู้จะได้เข้าใจ แล้วคนนี้นะ คุณออม ส่งตอน เช้า ของวันพรุ่งนี้นะ
โอเค
นี่นะ นี่นะคะ
นี่ นายไปไหนอะ
เอากาแฟไปให้คุณเอกพงศ์ครับ
เอามานี่อย่าฉันเอาไปเอง
นี่หนิง นี่มันงานของพี่เขานะ เดี๋ยวคุณเอกพงศ์ก็ด่าเอาหรอก
ไม่ด่าหรอก ฉันกับคุณเอกอะเป็นกิ๊กกันอยู่ มีอะไรปะ
แหม เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ ก็ตอแหลออกเลยนะ
เดี๋ยวรอท่านประธานสักครู่นะครับ เดี๋ยวท่านประธานมาจะได้ประชุมทีเดียวพร้อมกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับทุกคน
นี่ลุง มาทำงานใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออ
แต่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่อยากเสียเวลาคนสวนหรอก
คุณหนิงครับ คุณเป็นอะไรไปหรือเปล่า ดูหน้าตาแปลกๆ ตอนนี้บริษัทของเราเนี่ย กำลังไปได้ด้วยดี แต่มีพนักงานบางคน ทำให้บริษัทของเราเนี่ย แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเกิดขึ้น ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ย ก็ยังอยู่ดีมีความสุขกัน คุณหนิง คุณเอก คุณก็เป็นแค่พนักงาน ระดับผู้จัดการ ไม่ใช่เจ้าของบริษัท คุณยังรับเงินเดือนของบริษัท เหมือนคุณใช่ไหมครับ คุณตอง
ใช่ค่ะ ท่านประธาน แล้วก็จำไว้ด้วยนะคะคุณหญิง ว่าจะทำอะไรในบริษัทเนี่ย อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น แล้วยิ่งเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเนี่ย ยิ่งรู้ดี ไม่งั้น คงจะคุมลูกน้องไม่ได้หรอกค่ะ
คุณหนิงครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ที่คุณพูดกับผมเมื่อวันก่อน ไอ้การศึกษาระดับปริญญาเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยเหรอ สำหรับผมเนี่ย จบแค่ป หก แต่กลับมีลูกน้องระดับปริญญา สำหรับการประชุมของเราวันนี้ มีแค่นี้แหละครับ ผมขอปิดการประชุม
ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นคนดูแลบริษัทไง
ก็ใช่ไง ผมเป็นคนดูแล ผมไม่ได้บอกนี่ว่าผมเจ้าของบริษัท
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรครับ
เออสวัสดีค่ะ นี่ใช่บริษัทมายาไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ น้องมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
เออคือว่าฉันมาติดต่อเรื่อง
นี่ยาม มัวคุยอะไรอยู่ได้ทำไมไม่มาช่วยฉันถือของเนี่ย
แต่ว่าน้องเขา
ไม่ต้องพูดมากนี่เอาไปไว้ท้ายรถฉันด้วย
เออ แต่นี่มัน ตัวอย่างสินค้านะครับ
เออน่ะไม่ต้องมาถามมากฉันบอกให้ทำอะไรก็ไปทำเถอะ แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกไปทำธุระส่วนตัวนะ ถ้าใครมาติดต่ออะไรเนี่ย ก็ให้บอกไปว่าฉันติดประชุมลูกค้าอยู่ ให้รอไปก่อน
เออคุณคะแต่นี่มันเวลางานไม่ใช่เหรอคะทำไมคุณถึงออกไปทำธุระส่วนตัวแบบนี้ถ้ามีคนมาติดต่อจะทำยังไงอะคะ
ทำยังไง ก็ให้รอไปก่อนสิมีปัญหาอะไรเหรอ
เออ
ว่าแต่เธอเป็นใครเนี่ยไม่ยุ่งเลยด้วย
คือ คือฉัน
อ๋อ อืมคงมาสมัครงานหรือมาฝึกงานละสิ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ก็คงไม่พ้นอย่างนั้นแหละ แต่เพิ่งมาถึงวันแรกเนี่ยก็ทำตัวเป็นเจ้าของบริษัทเลยหรือไง อยากตกงานตั้งแต่วันแรกหรือไง ถ้าจะมาสมัครงานหรือฝึกงานเนี่ยก็ไปนั่งรอตรงโน้นก่อน ฉันอารมณ์ไม่ดี ไม่มีอารมณ์สัมภาษณ์ รอฉันอารมณ์ดีก่อนนะแล้วค่อยมาใหม่ ส่วนคุณยามอย่าลืมเอาของเนี่ยไปไว้ท้ายรถฉันด้วย แล้วก็ระวังด้วยอย่าให้เสียหายเป็นรอยเชียวล่ะไม่งั้นเนี่ยราคาตกหมด
ครับครับ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
งั้นน้องนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าพี่เขาจะอารมณ์ดีเมื่อไหร่แต่ถ้าเราได้ทำงานที่นี่เนี่ยก็ทำใจหน่อยนะ อย่าไปยุ่งเรื่องเขามากไม่งั้นเราจะอยู่ได้ไม่นาน
คือถ้าพี่รู้ว่ามันไม่ดีเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องทำตามสิคะ
พี่อ่ะก็แค่ยามตัวเล็กๆแล้วถ้าพี่ไม่ทำงานเนี่ย พ่อแม่พี่จะเอาอะไรกินอ่ะ
อ้าวนี่ไพ พูดอะไรลงไปเนี่ย น้องเขาเพิ่งมาฝึกงาน เดี๋ยวถ้าน้องเขากลัวขึ้นมาไม่กล้ามาทำงานเนี่ยทำไงอ่ะ
แหมพี่ที ผมพูดความจริงนี่นะ
เออพูดมานี่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปทำงานของแกซะไปเดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเอง
งั้นผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
เออไปไปไป
เออพี่คะ เท่าที่หนูรู้มาเนี่ยบริษัทนี้มีอาหารกลางวันให้พนักงานไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ นั่นมันเมื่อก่อนตอนเนี้ยไม่มีแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยพนักงานทุกคนก็ต้องหาข้าวกินเองไม่มีอาหารกลางวันให้ ผู้จัดการบอกว่าบริษัทเนี่ยขาดทุนต้องประหยัด แม้แต่ห้องจะนั่งกินข้าวก็ยังไม่มีให้เลย
อ่ะลูกค้าได้แล้วค่ะะ
อืม สองอย่างแปดสิบ
ลูก
น้ำอีกขวดหนึ่งร้อยพอดี
อาคนต่อมา
เอา นั่นแหละฮะ สองอย่างครับนั่นแหละครับ
อืม สองอย่างแปดสิบ น้ำอีกขวดร้อยหนึ่ง ใส่อีกจ้ะ
โห ทำไมมันแพงอย่างนี้อะคะ
อ่ะ แล้วมีปัญหาอะไรอะ ไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อสิ
มันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยคะ
นี่เธอเป็นใครถึงกล้ามาสอนฉันเนี่ย ที่เนี่ยมันบริษัทฉันนะฉันจะทำอะไรก็ได้ ใครไม่พอใจจะซื้อเนี่ยก็ออกไป แต่จำไว้ด้วยว่า จากเนี้ยจะไม่มีข้าวกลางวันฟรีอีกต่อไป
นี่มันเอาเปรียบกันชัดๆอะ
โลกอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละน้องสาว คนที่อ่อนแอเนี่ยก็ต้องแพ้ไปนะจ๊ะ
เออนี่มอน ถ้ายังคิดอยากจะทำงานที่นี่ต่อแล้วก็อย่าไปทะเลาะกับคุณปลาเชียวเนี่ยเชื่อพี่
จริงครับ อย่าไปทะเลาะกับเขาเลยครับมันไม่คุ้มครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณที เดี๋ยวม่อนจัดการเอง
จัดการไง
อุ๊ย ท่านประธานมาได้ยังไงคะเนี่ย
พอดีลูกสาวฉันน่ะก็โทรไปบอกว่าเขาถูกรังแก ฉันก็เลยต้องรีบมาด่วนนี่แหละ
ใครกันคะลูกสาวท่านประธาน
ฉันเองค่ะ
อะไรนะ
<laughs> ใช่จ้ะลูกม่อนลูกสาวคนเดียวของฉัน ฉันน่ะนะให้เขามาฝึกงานที่นี่
แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่
หิวไหมล่ะ
ไม่หิวค่ะแม่ คือแม่คะ หนูเรียนปีนี้ก็ปีสี่แล้วอะ
อืม
หนูจะขอไปฝึกงานที่บริษัทแม่ได้ไหมคะ
ก็ดีอะสิ แม่น่ะนะตั้งใจที่จะให้ลูกอะไปดูแลบริษัทแทนแม่อยู่แล้ว
โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวตอนที่หนูฝึกงานเนี่ย หนูจะเป็นหูเป็นตาให้แม่เอง
ที่พูดมาเนี่ยจริงใช่ไหมลูกแม่น่ะนะจะได้ไปบอก ผู้จัดการปลาให้
อย่าดีกว่าค่ะแม่ เดี๋ยวหนูขอใช้ความสามารถของหนูเองดีกว่า
ดีมากเลยลูกเนี่ยแม่น่ะภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ
เออ <laughs> คุณหนูคะ ฉันต้องขอโทษมากมากจริงๆนะคะคือ ฉันไม่คิดว่าคุณหนูจะมาเซอร์ไพรส์แบบนี้ค่ะ
นี่ยังมีเรื่องให้น่าตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีกนะคะคุณแม่
มีอะไรอีกเหรอลูก
ไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะแม่แต่ตอนนี้เนี่ยหนูขอไล่ผู้จัดการปาเนี่ยออกจากบริษัทเราก่อนนะคะ
คุณม่อนโอ๊ยคุณม่อนอย่าไล่ปาออกเลยนะคะปาผิดไปแล้วค่ะ ท่านประธานคะ
ฉันน่ะนะคงช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับลูกสาวของฉัน ลูกม่อน เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปดูห้องทำงานของแม่นะ
ค่ะ
โอ้ โอ้ยคุณม่อน
เอาไงดี
พี่ที ผมว่าเราไปกินข้างนอกกันดีกว่า
เออความคิดดีนะไปสิจะอยู่ไรล่ะ
ไปไปดีกว่าพี่ที
เอา เอาเอา แม่ หนูโดนไล่ออกอีกแล้วแม่
อืมลูกปลาใจเย็นก่อนนะคะลูกถ้าโดนไล่ออกจากอย่างนี้เราก็ไปขายดื่มได้นี่จ้าลูกจ๋านะลูกนะ